กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาหน้าหน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2566 ค่ะหน้าหน่อยฝันว่ามีคนมาซื้อเป็ดค่ะท่านผู้ชมมาซื้อเป็ดหน้าหน่อย แล้วก็ได้เลขมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับหน้าหน่อยพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้าหน่อยพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับผมเนาะอุ้ยเว้าสู่ฟังได้ครับแนวใดก็ครับ
ฝันอยู่
ครับ
ฝันว่า เลี้ยงเป็ดไว้เนาะเลี้ยงเป็ดบักหลายหนึ่ง
เลี้ยงเป็ดครับผม
แม่นมีคนมาซื้อ
ครับ
มีคนมาซื้อเพิ่นก็ได้มาถาม ขาย โลละหลายปานใดเพิ่นว่า
ครับ
ก็ได้ว่าโลละ100ก็ได้ว่า
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็อั่น สิซื้อนำอยู่จัก10 กิโลเพิ่นว่า
ครับ เป็ดโลละร้อยซื้อ10
ก็ได้
กิโลครับผม
แม่น
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็ได้ไปสั่งก็ได้พากันจับก็ไปสั่ง สั่งแล้วก็ได้10 กิโล
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ได้ว่าได้เพิ่นได้ล่ะ10 กิโล
ครับผม
10 กิโลโลละ100ก็สิ1,000ตัวก็ได้ว่าเว้ากันนะ
โอ้ครับผม
ก็ได้ว่าโอ๊ย ผมก็บ่มีพอพันเอา200ซะเพิ่นว่า
ครับ
ในความฝันนะ
ครับ
เอา200ก็200
ครับ
เธอสิให้ซ้ำนี่ล่ะเที่ยวหน้าจะมาให้อีกเพิ่นว่า
ครับ
ก็ได้ว่าเออซ้ำนี้ก็เอา
ผู้เขามาขอซื้อนั่นยังมีชีวิตบ่ครับหรือคนตายหรือคนเป็น
คนเป็นจ้ะ
คนเป็นเนาะครับเนาะ ครับ จั่งใดอีกครับบัดนี้
ก็เลยเพิ่นก็ได้จกเงินให้200
ครับผม
ก็ได้ว่าเออเอาซ้ำนี้ซะก่อนจั่งสิเอามาให้ใหม่เพิ่นว่า
ครับ200เป็ดโลละร้อยครับ เพิ่นได้บอกเลขบอกหยังบ่ล่ะครับนี่
บ่เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
ครับ
ก็เลยว่าเอาซ้ำนี้ล่ะ
ครับผมซ้ำนี่
สิให้แค่200เพิ่นว่า
ครับ200ก็สิ20เนาะครับ FC เนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาซื้อเป็ดแมันบ่ค่ะ
แม่น
เป็ดกับแปด
เป็ดกระน้ำ8820ครับคันถามแม่นแปลเนาะครับ
เนาะ แม่น
เอาให้ น้าหน่อยแปลให้เลยครับตัวไหนครับน้าหน่อย
แปก็สิแม่น820ตั่ว คือว่าน่ะเนาะ
820 ครับ
เป็ดก็เป็น 8เพิ่นก็ให้เงิน200
เป็ด8 ครับ
เนาะ
20
จ้ะ
ครับ00เนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็
200บ่
สอง
10
สอง
100
10ก็ได้
ครับ
10
เนาะ
ครับผมบ่แน่ได้ครับเนาะ
แม่น
10สิมาก็ได้ครับเพราะว่าบ่ได้ออกดนล่ะครับท่านผู้ชม
แม่น แม่น
จังไดอีกครับบาดนี้
ก็ซ้ำนี่แหละฝันก็บ่ค่อยยาวซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ขายเป็ดจักตัวล่ะครับ
ฮะ
เป็ดจักตัวครับ
เป็ดนั่นเพิ่นจับแต่มันบ่ฮู้ว่าจักตัวเพิ่นไปสั่งเพิ่นก็ว่าเออได้10 กิโลเพิ่นว่า
โอ้ 10กิโลสิหลายตัวเนาะ
แม่น
ครับผม
ก็ว่า
เอาครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับ180ก็ได้คันถ้ามักครับคันถ้าบ่าวแอมเราทงแปลให้180แล้วก็820ครับแล้วก็10 00เนาะ ครับผม นี่ล่ะก็มีซ้ำนี่ล่ะครับตัวเลขของน้าหน่อยของเฮา จังไดอีกครับฝันจังไดอีกบ่ครับนี่
ก็บ่ได้ฝันนะซ้ำนั่นน่ะ
คำนี่ฝันสั้นๆครับผม
แม่น ฝันสั้น <laughs> ฝันบ่ยาวเลย
ครับผม บ่เป็นหยังครับครับบ่เป็นหยังว่าแต่มีตัวเลขเนาะครับ FC เนาะ
แป๊บเดียว เออ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่หน่อยครับผมสวัสดีครับครับผม
แม่น
ขอบคุณค่ะพี่หน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นาหน่อยค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหน่อยค่ะท่านผู้ชมฝันว่าเขามาซื้อเป็ดค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีให้เป็นเลข10 820 180แล้วก็00ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกันน้าหน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับเบาแอมรอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ